กินยามใดก็แซ่บยามนั้นก็แม่นตำบักหุ่งนี่จ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ จอยคนเดิมมาเพิ่มเติมความแซ่บแล้วค่ะ มื้อนี้จอยแดงมาแซ่บนะคะเนาะ ตำบักหุ่งอีกแล้วค่ะ มื้อนี้บ่แม่นตำบักหุ่งอย่างเดียวนะคะเนาะ มีก้อยบักหอยนำค่ะ นี่ก้อยหอยโข่งนะคะเนาะ แซ่บๆค่ะ มีแต่เมนูแซ่บๆนะคะเนาะ ก่อนสิกินนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาซับสไครบ์ เข้ามาไลค์ เข้ามาแชร์ให้จอย ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ะ มาลงมือกันเลย ผักเฮาก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นสะระแหน่เนาะค่ะ ชะอมขาดบ่ได้แม่นชะอมมักหลายเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดหอมค่ะ ไอ้ผักกาดขาว บักเขือเปราะ แล้วก็แตงกวาค่ะ มาค่ะ มาแซ่บกันเลย เข้าเรื่องกันเลยค่ะ อย่าเว้าโดน กินกับข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้มันสิติดมืออีกบ่ อันแรกก็กุ้ยตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ ของมักนี่ กุ้ยคำใหญ่ๆ กินยามใดก็แซ่บ ยามนั้นก็แม่นตำบักหุ่งนี่จ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ เป็นไงเนาะจ้ะสงกรานต์ ม่วนบ่ จอยก็บ่ได้ไปไสหรอกค่ะ ไปแต่ทะเลคือเก่า ชีวิตติดทะเลค่ะ ก้อยหอยโข่งค่ะ ซื้อมาแต่แมคโครค่ะ ก็ไปแต่ทะเลนะคะ ช่วงนี้เนาะ จักหน่อยแฟนคลับก็บ่ค่อยได้ไปแล้วค่ะ ก็ว่าสิหางานเฮ็ดอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ มันสิคือบ่บุ อยากกลับบ้านค่ะ อยากไปกินก้อยบักหอยอยู่บ้านเนาะ มีกุ้งอยู่หกเจ็ดตัวค่ะแม่ ซื้อมาเฮ็ดกุ้งสลัดให้แฟนเนาะค่ะเนาะ มันบ่เบิดก็เลยเอามาตำใส่บักหุ่งนี่ล่ะ มันเป็นตาย่อยใส่เจ้าของแท้ บ่รู้สิจักหาหยัง หาอิหยังมาเว้าคือกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผ่านสงกรานต์ก็สิเว้าเรื่องสงกรานต์เนาะ สงกรานต์แต่สมัยแต่จอยเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ โอ้ย ม่วนคัก แต่จำความได้เนาะค่ะเนาะ ยามมื้อคืนก็เล่นบักไต่คือ คนที่บ่รู้จักไต่คือบ่รู้จักอีหลีจ้ะ เล่นบักไต่เส้น ไต่เสียก ไต่เส้นแหมเนาะจ้ะเว้ย เล่นบักไต่เส้นแหมค่ะ น้องสาวพ่อลาวก็ยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะ สมัยแต่กี้แต่จอยเป็นเด็กน้อย ลาวพาหมู่เล่นว่าซั่น ดึกนั่งมา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พี่น้องเอ้ย เอาบักนุ่นกับแชมพูสระผม ขึ้นเฮือนนั่นเฮือน ขึ้นเฮือนหลังนั้นเฮือนหลังนี้ ไปเอาสระผมให้เพิ่นกับเอาบักนุ่น ใส่ข้าวเจ้า เหล้าก็มีตั้งแต่เหล้าโทเนาะจ้ะเนาะ สมัยแต่กี้เนาะ พ่อเฮ็ดเหล้าโทไว้นี่ โอ้ย บ่ได้กินเป็นดอกค่ะแต่กี้ ซิมเป็นอยู่ มันกุยยากเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแห้งๆ ซดเอาโลด นี่ มันกุยยากอะ ยามมื้อเว็นก็พากันไปวัด ยามมื้ออันเว็นก็พากันไปเล่นน้ำ ค่ำมาจักหน่อยย่างนำก้นกัน ไปสรงน้ำพระอยู่วัดเนาะ โอ้ย คิดฮอดสมัยแต่กี้จ้ะ เฒ่ามาเนาะ เฒ่ามาคิดฮอดแต่ความเก่าความหลังเด้ แฟนนอนจ้ะ บ่มีผู้มากวนดอกมื้อนี้ ลาวนอน จักหน่อยลาวก็ตื่น แซ่บคักแซ่บแน่ก็เห็นแต่ตำบักหุ่งจ้ะเนาะ เผ็ดอยู่เดะจ้ะ เผ็ดแล้ว ซดคำใหญ่ๆ บัด เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้จอยก็สิขอลาแค่นี้ค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ จ้า